เอาเยอะๆเอาเยอะ
ก็มาสิครับ ใครอยากมาก็มาสิครับ มาดูความสวยงามของปลาที่วัดครับ
ๆพี่ว่าตัวมันเท่ากันเลยนะ มันคัดไซส์มาหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะ รุ่นเดียวกันหมดเลยเนาะ
ดูตัวดีเท่ากันหมดเลย คอกเดียวกันแน่เลย
โอ้ตัวนี้ไปโดนอะไรมาแผลเต็มเลยนะ
มันก็คงไหนแผลมันตาดีพี่ลึก
นั่นไงครับ นั่นไง ตัวนี้นี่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 
มันโดนกันเองละมั้ง
เห็นไหม น่าจะโดนตัวไหน
เฮ้ยทำไมปลาสวายไม่มา
เรียกอะไรตะเพียนหางแดงนะอันเนี้ย
ใช่ปะ
ใช่ครับ
หนูก็ว่ามันไม่มีหางดำสักตัว
มีตะเพียนธรรมดายังไม่ใช่หรอครับ
โอ้โหน่าตาดีตาดีตา
<laughs>
สะท้อนตาดิ เธอทำไมปลาสวายมันไม่มา อยู่นู่น
นู่นกำลังมานู่น
นู่นไงมันอยู่ตรงนู้น
นู่นนะกำลังมานู่นนะ ไม่ทันตัวเล็กๆนี่หรอก ตัวเล็กๆกินหมดก่อน โอ้โหฝูงใหญ่เลยเนี่ยเนาะ
ปกติมันจะเยอะกว่านี้แต่ถ้าอยู่แพตรงนู้นอะ อ๋อหนูว่าปลาสวายจะอยู่ตรงนู้น ที่แพนู้น
ใจเย็น เอาหมดเลยเหรอ ได้คลิปยังไม่พอ2 นาทีเลย
ต้องกุ๊กกุ๊กไหมไม่ต้องกุ๊กกุ๊กหรอก
ไม่ต้อง แค่ หัวอาหารโยนน้ำ โดนน้ำก็มาเป็นแพแล้ว
เยอะมาก
<laughs> ขึ้นมาบนสะพานเลยอะ <laughs> ดูดิขึ้นมาบนสะพานนี่เลยอะ สะพานคันนี้น้ำท่วมแบบ โอ้แสดงว่าข้างล่างมีสะพานลงไปอีกครับ
ใช่
ถ้าน้ำลงกว่านี้ก็
ช่วง น้ำลง หมด
แม่น้ำท่าจีน ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เกษตรวันใหม่ ไม่ได้ลงคลิปสนาน
นี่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 ตัวนี้เป็นแผล
นั่นแหละ อีกตัวหนึ่งคนละตัวกัน น่าจะโดนปลาใหญ่งับ แล้วหลุดมา ไม่ได้ลงคลิปสนาน กลับมาลงคลิปอีกครั้งแล้วนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด แชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ